ขึ้นมาขึ้นมา เอาละ สบายดีพี่น้อง อาหารแรงพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มา
มาเถิด
โอ้ย
ถ่ายคลิป
ปลาเผาพี่น้องเอ้ย
อาหารหลอกบ่าย
เฮ้ยออกในที่มาหีบหน่อยเลย
เดี๋ยว แกะน้ำ
ย้อนสบายดีปะลุงลูก โอ้ตอนเอาลงไปตอนนั้น
อะไร
ตอนเอาลงไปตีนเที่ยงกับ
นั่นแหละ
ขนมจีนน้องนี่
สองตัว
หรือว่าข้าวปุ้นเนาะกินข้าวปุ้น้
เอาแล วขึ้นมากี่ข่าวก่อน
โอ้มีแต่คนขยันเนาะข้าวน้ำบ่กิน
กินพี่น้องผู้ โลกะเซย
ลูกสาวยังสิกินอยู่นี่
มาเอาขนมลงมาหาเขากิน
ก่อนสิแยกย้ายกันเมื่อพี่น้อง ปั้นข่าวก่อน เฮ้ยเจ้าคือ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยพุ่น
เอาก่อน
ตัวใหญ่
เอา
แต่ยังอยู่สุขุสุคนอยู่ทางนี้
เยี่ยม
เอิ้นคู่คนดีเอิ้นชื่อ
อ้ำ
เอาหน้ามาแน่
มิด เอาเสียให้เอิ้นบ่สุขูสุคนแล้วบ่นี่
เอิ้นอีกยังอีกสอง
แคท เมต้า
ขึ้นมา
จอย เอาครบเลยนี่
ยังไอ้กี่น้อยดิ
เฮ้อ
เดี๋ยวเอิดมันท้องมันใหญ่พอแห้งแล้ว
มีกัน
อันบีให้ร้านเลย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่พี่น้องเอ้ย
แม่บ่กินเขาวนี่ ให้ไอชีกิน
อืม
ว้าเว้ยตกใจคือกัน
จอย
เนี่ยเฮ้ย
จะเกลียด
อันนี้นี่ ไปสิ
มันมาแต่ใส่สะท้อน มันมาแต่ใส่
โอ้
ข้าวเจ้าก่อน
ขัน ก็จ้าอยู่กินเลย
โอ้ย
อืม
ใครเดี๋ยวนี้
ขึ้นมา
อย่าสุมา
มากิน
ผู้ละคำสองคำก็กิน
โอ้ยกินจนอิ่มเลย
อย่าสุมาเกียรติใหญ่ลูกหล่ะ
กินไงอิ่มแล้ว
มาได้แม่ตามาได้มาได้
เจาะเราได้นี่
นี่มิดนี่หิวน้ำมานำ
ครับเอา
เยี่ยมขึ้นมาเร็ว
ทำไมกินหน่อย
โอ้ยแล้วกันหลานสาว
บ่กิน
มันสิว่าอีบอมสิเปิดซ่องนี่เหรอ
เป็นยัง บ่อยากบ่
<laughs> เออ
เห็น
มันหมดยะ
บ่อยากออกสื่อ
กูฟังโทรศัพท์มึงได้จอย
รำคาญ
หมูแดงเด้อ
อย่าเอามาเด้อเธอหนานะ มันได้ตัวใหม่แล้วเอาเนี่ย
ป้าน้ำพชินมาเลย
สบายดีป่ะลุง
น้อยลุงแพทย์เลย
ทางไหนไม่ลุงกิน
ตั้งแต่มันยุกินได้เลย
ไปไปไป
ยืนกินยืนกิน
พอ
จะไปหนังยังส่งเจ้าคือว่าขาดเนาะ
อันละถัง
อืม
เอาจอกเมียน
มา
เอาจอกเมียน อุ้ยมือเจ้านะ
เดี๋ยวมาให้ลุงพี่
ดำน้ำสบายดีพี่
เอา
พี่ลูกละ
เอาจอกคนไปเชยแม่
น้อง
คอยสิกินน้ำก็ยังว่า
ลูกแข่งแข่งร้านสาวร้อยหันมาดู
มาป้านี่มา
แข่งอะนะเป็นการอยู่สิว่าอย่างไรซะ
หิวข่าวจนสั่นท่านผู้ชม
อ้าว เอาทางบัวมา
น้องแคทนี่มักซ้ำจะเศร้ากับน้องอ่ำกับน้องมีดนี่พี่น้องเออบ่แม่นมักซ้ำมักซ้ำตาแรง
กินได้
ทำแรง
ก็พีทพี่น้อง
ขึ้นอยู่
คนซ้ำแต่เศร้าสอดแรงของพี่
น้องหมดแดงเลย
เอาร้านคือนั่งตี
เกี่ยวไปกับเกี่ยวไป
เอาคอยสิอยู่ใส่ระบาดนี่คอยอยู่หน้าห้านพี่น้องจ๋า
เกี่ยวไปเกี่ยวมาจะมองหมดแดง
เอามันสิบ่บังโม่ซะบ่
รออย่าเที่ยวไปเดี๋ยวมาหมดแดงกินมากิน
เอาสินั่งเต่าเนี่ย
เอาร้านคือนั่งตีเฮ้ย
มาคืออ่ะ มึง
ถ้าเอาแตกนะหัวมึงสิหมุน
มันบอกขึ้นกินโลดจ้ะ
แกงไม่แซ่บ
พูดนะแม่
ยืดมาแล้ว
โอ้ย มืออันนี้ ติด
ปานอีจอยเลยอันกินอันปานกระป๋องมือเสานี่พอ เอามือลงไปยิบยิบยิบ
มันติดมือพอมือเขาโจก
จำ จกดินจับดิน
บ่มือทำ ได้กล้าเด้อ เอาผักก็คือผมมานำ
คือการ
จับเขาก็จับกระปุ่นนะ
เออ
ปลาเผาหลอบขำเอ้า
แม่มินนะมึงเอาโหลดกับมึงมดซิ่ง
เอ้าคนกะไม่ได้นะ
ก็จะขึ้นหน้า ก็จะขึ้นหน้าหัวปังเออบ่แม่น หน้าบักดำ
เมื่อเอาอยู่ใส่
ฮะ
อ้าวน้องมอนบ่ได้กินมาเนี่ย
ไปเอาโหลดกลับมา
เมื่อเอาอยู่บันไดฟังบุ
มันจะไปใส่
น้องมอสบ่ได้กิน
น้องเยี่ยมกับลูกกะเซ้ยของกินบ่อยากพอ
โยนออกไปไกลๆตีอันไกลๆอาคากูเลยเด้อ จำน้ำเพียงทำไม
แซ่บได้แกงหน่อไม้นี่
แซ่บแซ่บ
แกงใส่อีปูพี่น้องจ๋า
อืม
อีปูอีปูหนาว
ก็มันแซ่บ
ไม่ใช่อื้อ
น้องแม่ไปหาวะ
อะ
ไปกับเฮา
อยากกินข้าวโอ้ยบ่ซิงคือบ่ป้อนข้าวลูก
มาเอาข่าวนี่
ไปไปให้บ่ซินป้อนไป
บ่อยากให้ป้อน
แล้วครับไปจ้างมันมิดเนาะ
ห้องอยากให้ไปจูบหน่อไม้ให้
บ่มีตอนน้ำไม้แล้วมีแต่ตอนกระปู
กินกับป้าดิลูก
ก็ว่าเป็นนิดหน่อย
กินกับป้า
ย่างย่างเองหรือบ่สุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิป้อนดอก
ขาตั้งกล้องด้วยจ้ะเอาขึ้นมาแล้วอยู่ลุม
ตาหลุด
แล้วมาใส่ที่
โอ้ย ลกง่ายอยู่ไหมตาตาหนึ่ง
ซูชิซูชิ
ให้กว่าเธอ
ง่ายอยู่แต่ว่า หยาเพิ่มขึ้นเนาะ
หญ้านาถ้าเฮาลกซ่านะมัน
มันอยากโปดเป็นน้ำลงอีกนะเด้อมันบ่อยากมีน้ำ
ทางนู้นบ่
เนี่ย
ทั้งเฮาลกไปนะ
น้ำมันมีแต่ทางแก้
ทั้งเฮาลกไปนะง่ายๆถ้ามันมีน้ำ ถ้าเจาะแล้ว
เฉพาะจึงเจ้าขาวเจ้าขาวเนาะ
เขาบอกว่า
ลูกกลางไง
มัดรถผู้มัดนะ
ลูกกลางไงมันอยู่กลาง
ท่านแบบนั้นเบิดตานะ
ลูกกลางไงมันอยู่กลาง
มียังเต้นคือไปหามือครับ
ใช่
เปลี่ยนเนาะ
ขี้เกียจบ่
เฮ้ยปัญหาอะไร
เอ้
นี่มันโดดตั้งได้นี่
ไม่ใช่เฮ็ดจ้อยบ่มีนางกินโลด
กระเทยย่านขี้เกียจ
มียังเห็นอยู่
นั่นยัง
มา
ไปกินไป
มันโดดขึ้นไปกันครับ
กินไม่ได้หรอกเจ้านะ
มีแห้งขึ้นมาแน่บัดนี้จนสั่น
เพิ่มพลัง
มาถามเอาท่านห้อง
เฮ้ย เออตวนอินสิเอานะ
ยกข่าวไปผู้แน่ข่าวห่อนได้พี่นะ
เอาช่อง แป๊บ
อืม
ตัว
เอาเมื่อจอดอยู่เที่ยงอัน ดำหันเด้แหละก็พ้นลงแซ่บัดนี้
พี่น้องเอ้ยกินทีแล้วมื้ออื่นอันมื้อแรกเมื่อคือสิบ่กินดอกเรือน
ใช่ลูก
อิ่ม
คือสีเหลวแรงเนาะ
แล้วแรง
ว่าอะไรกินคือได้เมื่อไม่ได้กินอันนั้นก็นอนสักพักก็นอน
กินเสร็จใช้อีก
อาบน้ำก็อาบน้ำโซ่ผู้บ่าวได้เสียจอยนะ
อาบในทางเลย
อาบในทางนั่น
ทางบ่มีห้องน้ำ
มือน่ะกายขึ้นไปพอยืนอาบน้ำอยู่
ก็เป็นว่า
มือเห็น
อาบน้ำก็บ่แม่นว่าใส่ผ้าถุงกระโจมอกเด้พี่น้อง
คนยังเห็น
ใส่วันฟีด ใส่แต่ท่อนล่าง
ใส่บิกินี่กันแล้ววะ
บ่มีใครเห็นดอกเราอะ
อยากกินปุ่นกันยังลูก
โอเคเนาะ
แทน โดย
ขนาดถ่ายคลิปลงคลิปก็ยังว่าบ่มี
ไปกินน้ำพอซินไป พอซินน้ำปุ่นให้กินเนี่ยไปแล้ว
อ้าว ที่กินกับหยัง
แจ่ว
โอ้มันเผ็ด
เอาว่าผู้บ่เห็นน่ะคือแม่นผู้บ่ได้เข้าเบิ่ง
จิ้มโลดจิ้มแล้ว
ได้ไข่วันหนึ่งเขาในเด้อ
แต่บวงขนาด
เอาตัวนี้กับปลาไปก่อน
ป้ากาตวนอินเต็ม
เอาบวงมาแนวนี้บ่
เต็มอันมาไทย
ได้300
แล้วเอาเขา
เมื่อนอนเลยนะฮะเนาะ
ตัดทางแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวอีร้อยสอง
มัดเขาก็ตัดโลดมัดมาได้ตัดบัดนั่น
เออเสียมือดำหน้าคุณบ่
ถ้าพวกหัวนี่ได้ค่ะเอาลงทางเทียงอันดำ
อ้าว ยิ้มโลด
ผู้ใดอยากมากิน
เออ
เพราะมันเป็นหนทางลงเห็นเนาะใช่กว่าสิโยสะดวกเข็นแล้ววะ
นั่งใช่
โอ้ยค่ะประตูกับพอดีกระเทินบ่
กำลังกินแซ่บๆแต่มากินโอ้ย
หัว เจอเจ็บคอ
โอ้ยเขาหยาดเชลีโลเนาะ
น้อยแก้วน้ำคือไปตักอาหารบอก
ถ้าแม่นวานเขามาลบแต่เศร้าน่ะเบิดตาล
เอาเรื่องแล้ว
ก็คือบลกแต่เช้าลกมันเบิดนะ
ต้นแดดลง
เอา บอตู้
เขาคนคลองมาเด้
เผื่อคนเครื่อง
เขาคนคลองมานอนอยู่พี่
เออมานอนมีบ่
นอนทางหัวเลยบ่ไผนอนน่ะ
พวกกับเมียค่ะเนี่ย
เออไผเขาลุง
ก็นอนพอรถไฟตื่นมาพอทีละนั่นก็ต้อง เอาขึ้นเอาลง
บ่ค่ะแม่นเที่ยงบักดำมานอนยังว่าผากน้ำบักดำก็ได้เนาะ
ของแต่กี้ว่าสินอนกับแม่น้องดำมาสั่นบัดเกิดอุบัติเหตุก่อน
ใช่มันแท้ๆยังว่าผ้า
เดา
ก็เลยบ่มีหมู่เนาะ เมื่อกี้ยังว่าใจว่าหมู่มีหมู่
เฮ้ย
หมดแดง
บักหน้าคะนะไก่ไก่ก็ไม่นั่น
กินแบบน้องไอ้ล่าแหละ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอ้ำจุดลงหนาด้วยพี่น้อง น้องอ้ำลองมากับน้องมีด
นี่อย่าลืมพี่น้องเอ้ย
แคทด้วยพี่น้อง
อ้าวยังไปผ่ากันอยู่บ่น้องแคท
ขอบคุณน้องหนาด้วยจ้าบ๊ายบาย
มันเป็นมิตรกันเลยเด้
ว่าพี่น้องกันสิว่าสามบัดญาติน้องแคทน้อยใจน้องแคทก็มาสอนพี่
เออเฮ็ดน่ะลง
ส้มก็ได้พี่น้องบ่ติดตามก็
ว่าฝากแต่ซ่องลูกเจ้าของกับร้านเจ้าของบอก
ส้มก็ได้
ในช่องเขาจอยด้วยจ้ะ
ซะจอยฝากเองเลยซะจอย
แล้วฝากเองกันยังวะ
นะเดี๋ยวติดตามสนใจในพี่น้องเด้อ
ไปโลก้าก่อนพี่น้องอันไปหมัดก้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัด
ฟังมูเรื่องพี่น้องว่า
ก็เลยบ่ติดตามบ่
บ่ติดตามก็บ่เป็นหยังเนาะเฮ้ยจ่อย
แม่แม่
แนมเข้าไปเบิ่งเนาะเฮ้ยจ่อยเนาะ
แม่ขับไปเบิ่งพี่น้อง
เอาเป็นปอด
เออเขาแก่กันไปเบิ่งได้
เอากระเจไปผู้แล้วเลยสิเมื่อบ้านดำ
ไปเบิ่งผู้โลกาพี่น้องเอ้ย น้องเยี่ยมเพิ่นบ่อยากเพิ่นว่า กินอิ่มแล้วก็โลกาต่อเนาะป้าเนาะ เออมา ป้าโตเต็มอยู่ ตะกร้าเฮาอัน สุดซองนี่สีงามๆนี่พี่น้อง หญ้าก็มีอยู่แต่ว่า ก้าก็มันออกเพียงกันนะออก สม่ำเสมอกัน เข้าเฮาก็เลี้ยวลงไปทางทงก็เคียวเลย
เดี๋ยวเลยเนาะ
เออมันกำลังสิมาอ่างนาหน้าเลย
งามไว้อยู่ได้
แม่นปะปีนี้เป็นตาได้ข่าวลายอยู่ เคี้ยวเลย
เพราะว่าหน้าเคยหลานน่ะแย่งได้เลยพี่น้อง
แม่นแย่งได้เลย
ตาน่ะยังบ่มีหม่องแย่ง มีเพื่อได้แย่งแต่ก้า
อันนี้น้องเยี่ยมเพิ่นลดหุ่นพี่น้อง
อ้าว
เป็นยังคือเมื่อกี้เขา
บ่อยาก
บ่ยาก
ไปเอามาอีก
ลดหุ่นแสดงว่า <laughs> บ่ยากพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลดหุ่นแต่ว่ากินแล้ว ลดง่ายอยู่
ง่ายแล้วมันมีอ่ะ
มีหญ้าก็เอาทั้งหญ้าเลย เอาลิ้นนะ เอาอันนี้เลยบ่มีไฟดำ
เอาอีกับป้าโถ
ลุง เอาทั้งหญ้าแล้วมันจะไม่ลาย
เนาะ มัดใหญ่อีก มาถ้าเอาไปดำแล้วผู้ไผเป็นคนมัดกะไผเป็นคนลกที่แท้ลกน้ำกันมัดน้ำกัน
แม่บัดบ่แล้วสิมาตีแต่แม่ตาบ่ได้เลยให้บอกลูกเอาหยามา แม่ตากูมัดมันก็เลือกบ่ไว้กับใส่แล้ว
คันมีหญ้าก็เนาะ
แม่
กีมกับบ่อยากใหญ่ปานใด มันหนาโพดบ่ สงสัยหนาโพดแล้วก็นี่พี่น้องกา
ค่ะกับพอดีดำเลย
สองตานี่ก็ตกน้ำลังหมู่แต่ว่าลกได้คือกันอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะเฮาบ่ได้ใส่ครับ บ่มีเพิ่นสิเอามาใส่อยู่บ้าน ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องเขยหล่าจำบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าแล้วก็ช่องน้องสาวหล่าพี่น้อง นี่ กาเฮาก็ข้าวเฮาก็เริ่มมั่งหน้าเลย งามงามพี่น้องเอ้ยปีนี้เป็นตัดได้ข้าวหลายอยู่ กาก็ถือว่าโอ้งามคือกัน เขียวคักเขียวแน่ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี อิ่มแล้วกี่ข้าวนะ อิ่มแล้วไปพี่น้อง